One, two, three, come on!
Come on, come on.
นัดแม่ค้าไทยบ้านกับอาหารแบบง่ายๆนะคะ วันนี้นัดพาทำหมูปลาร้าจ้า สำหรับหมูที่จะทำหมูปลาร้านะคะ ควรเลือกหมูที่ติดมันนิดนึง เพราะจะทำให้หมูไม่เหนียวนะคะมาเริ่มทำกันเลยจ้า หั่นให้เป็นชิ้น หนาหน่อยนะคะ หนาพอที่จะไม้เสียบได้ค่ะ ประมาณนี้จ้า อย่าให้สั้นให้ยาวเกินไปนะคะ หั่นหมูเสร็จแล้วมาหมักกันเลยจ้า หมักด้วย ผงปรุงรสรสดีนะคะ อันนี้เป็น พริกไทยกระเทียมรากผักชีตำรวมกันค่ะ น้ำตาลปี๊บจ้า สำหรับที่จะย่างนะคะ ควรจะเป็นน้ำตาลปี๊บจะให้ความกลมกล่อมกว่าน้ำตาลทราย น้ำมันหอยค่ะ อันนี้ทำกินเองนะคะ มันจะ สูตรจะไม่เป๊ะตายตัว ซอสฝาเขียวค่ะ และก็น้ำปลาร้า คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้ามีงาก็ใส่งาลงไปด้วยนะคะ จะช่วยให้หอมมากยิ่งขึ้นเวลาย่างนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีก่อนจ้า อันนี้ส่วนแรกก็คือจะทำให้ ในการหมักนี้เข้าเนื้อเข้าหนังนะคะ ต่อไปจะทำให้เขานุ่มค่ะ โดยการใช้โซดาในการ หมักต่อไป เทโซดาลงไปเลยค่ะ ปริมาณนี้ก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เอาแค่พอนิดๆ นี่เป็นขั้นตอนการทำให้หมูเขานุ่มนะคะ ในการหมักโซดานี่ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ อย่างน้อย1ชั่วโมง ระหว่างที่ รอนะคะ ประมาณ1ชั่วโมง เราก็สามารถเสียบก่อนได้เลยค่ะ อันนี้นัดก็เสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใคร ยังไม่เสียบก็รอให้ครบชั่วโมงก่อนก็ได้ค่ะ หรือค้างคืนได้ยิ่งดีค่ะ ยิ่งนุ่มเลย อันนี้นัดเสียบแล้วแต่ไม้มัน ยาวไปเนาะนะก็จะเอามา อนุญาตเรียงหมักไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ทำกินเองค่ะ ก็เลยแบบหมูนี่จะเยอะเป็นพิเศษหน่อยต่อไม้ เรียงให้มันเท่ากันกัน เพื่อที่จะให้เขานุ่ม อยู่นะคะ ก็นะก็จะใช้วิธีนี้แหละค่ะ ค่อยๆกลับเอา อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มปลาร้าใช้น้ำปลาร้าจ้าอันนี้นัดใช้น้ำปลาร้าขวดนะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ1ช้อนค่ะน้ำปลาน้ำตาลเคี่ยวค่ะถ้าไม่มีก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกหรือว่ากับน้ำตาลปี๊บนะคะอันนี้นัดต้มผสมรวมกันแล้วช้อนครึ่งค่ะเหยาะผงนัวตามชอบเลยจ้าแล้วก็พริกป่นก็ตามชอบค่ะแล้วก็หอมหัวแดงซอยนะคะแล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปเลยค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วจ้าสำหรับน้ำจิ้มไอ้นี่สูตรนี้ก็จะได้3รสนะคะเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็นำมาย่างด้วยไฟอ่อนจ้ากลับไปกลับมาให้สุกนะคะพอสุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้าน้ำจิ้มปลาร้าแบบแซ่บๆนะคะฝากกดติดตามให้นัดด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ